สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ยินดีต้อนรับเพื่อนพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาร่วมนมัสการพระเจ้าในวันนี้ วันนี้คือวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคม 2020 หลายวันที่ผ่านมาผมได้อ่านพระคัมภีร์ตอนหนึ่งที่กล่าวถึง พระเยซูได้ทรงตรัสต่อเหล่าสาวกว่า งานเก็บเกี่ยวมีมาก แต่คนงานมีน้อยนัก เป็นความจริงที่ว่าพันธกิจของพระเจ้านั้น ต้องการคนทำงานจำนวนมาก แท้ที่จริง หากเราต้องการมีส่วนร่วมในพันธกิจของพระเจ้า วิธีที่ง่ายที่สุดและแพร่หลายที่สุดก็คือการอธิษฐาน ในกระบวนการทำพันธกิจของพระเจ้านั้น การอธิษฐานนี่สำคัญที่สุด และทำได้อย่างต่อเนื่อง เป็นการเชื่อฟังพึ่งพระเจ้า สำหรับข่าวการติดเชื้อไวรัส ปรากฏว่าทั่วโลกมีจำนวนถึง 80 ล้านคน และประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยชนะเลิศนะครับ มีจำนวนประมาณ 9 ล้านคน ดังนั้นพี่น้องที่จำเป็นต้องออกไปทำธุรกิจ ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนทั่วไป ก็ขอให้พี่น้องต้องเข้มงวดต่อตนเองอย่างมาก ระวังไม่ประมาท ก่อนอื่นขอให้พี่น้องร่วมใจกันอธิษฐาน เริ่มการนมัสการพระเจ้าในวันนี้ พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายก็ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงใช้พระหัตถ์อันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ประทานสิ่งอำนวยความจำเป็นในการดำเนินชีวิตประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายอย่างล้นพ้น ขอให้พระองค์ทรงค้ำจุนการดำเนินชีวิตด้วยการขอบพระคุณพระองค์ เพื่อพระนามของพระองค์จะได้รับการสรรเสริญแซ่ซ้อง โมโนธรรมคติอันดีงามของพระองค์นั้นทรงปรากฏในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่เห็นแก่ตัวที่จะเก็บกักพระพรที่พระองค์ทรงประทานให้ และได้นำพระพรอันล้นพ้นจากพระองค์นั้นไปแบ่งปันแก่ผู้อื่นที่มีความจำเป็น ข้าพระองค์ทั้งหลายได้สำนึกถึงการขัดสนของผู้อื่นเป็นจำนวนมาก จึงได้นำพระพรของพระองค์ไปแจกกระจายขยายขอบเขตให้กว้างขวางออกไป พระบิดาเจ้า พระองค์ทรงเตือนข้าพระองค์ทั้งหลายว่า งานเก็บเกี่ยวนี่มีมาก แต่คนงานมีน้อยนัก ข้าพระองค์ทั้งหลายขอตอบรับการทรงเรียกของพระองค์ จะนำข่าวประเสริฐของพระองค์ไปเป่าประกาศให้ทั่วทุกสารทิศ พระบิดาเจ้า ขอเชิญพระวิญญาณของพระองค์ ทรงดำเนินท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลาย ในการนมัสการพระเจ้าพระองค์ในวันนี้ เพื่อจะได้เข้าใจอย่างถ่องแท้และความสำคัญในการมีส่วนร่วมในภารกิจของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณและอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน พระธรรมที่จะอ่านในเช้าวันนี้ก็คืออยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ 42 ข้อ 1 ถึงข้อ 4 พระธรรมสดุดี 42 1-4 ข้าแต่พระเจ้า กวางกระหายหาธารน้ำฉันใด จิตวิญญาณของข้าพระองค์ก็โหยหาพระองค์ฉันนั้น จิตวิญญาณของข้าพระองค์กระหายหาพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ เมื่อไหร่หนอ ข้าพระองค์จะได้ไปเข้าเฝ้าต่อหน้าพระองค์ ข้าพระองค์กินน้ำตาต่างอาหารทั้งวันทั้งคืน ขณะที่ผู้คนพูดกับข้าพระองค์วันยังค่ำว่า พระเจ้าของเจ้าอยู่ที่ไหน ข้าพระองค์ยังจำสิ่งเหล่านี้ได้ เมื่อข้าพระองค์ระบายความในใจออกมา จำได้ถึงครั้งที่ข้าพระองค์เคยไปร่วมกับฝูงชน นำขบวนสู่พระนิเวศของพระเจ้า ด้วยเสียงโห่ร้องยินดีและขอบพระคุณพระเจ้าในเทศกาล ฉลอง เราเริ่มต้นด้วยในการ ร้องเพลงถวายเพลงหนึ่ง ที่เรารู้จักกันดีครับ ก็เป็นคนที่ชื่อว่าพระคุณพระเจ้า พระคุณพระเจ้านานแสนชื่นใจ ช่วยได้คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันโลกพระองค์ตามหา ตาบอดแต่ฉันเห็นแล้ว บ่วงมารว่างไว้ทุกภัยหลายอย่าง ตามทางฉันพ้นมาแล้ว แต่เพราะพระคุณ อันจึงคลาดแคล้ว พระองค์นำฉันกลับบ้าน พระคุณสอนให้หายใจช้ำยามเกรง เร่งให้ความกลัวต้องหนี พระคุณอันเลิศพระเสริฐยิ่งใหญ่ ไม่มีหมู่มารได้ใช้ เมื่อเราได้ไปอยู่เมืองสวรรค์ ชานานับหลายพันปี ยังมีเวลาร้องเพลงสรรเสริญเท่ากันกับเมื่อเริ่มต้น หัวข้อที่จะ มาแบ่งปันกันในวันนี้ก็คือการมีส่วนร่วม ทุกวันนี้ดูเหมือนว่า จะมีการดิ้นรนต่อสู้แบบสัปดาห์ต่อสัปดาห์ หากไม่ใช่เป็น วันต่อวันแล้ว ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอนเหล่านี้ กับ การทำงาน ธุรกิจ โรงเรียน คริสตจักร และการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม ทุกคนต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเพื่อให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงรอบตัวเรา แต่เราอาจจะเริ่มมั่นใจในความสามารถอยู่รอดของเรา อย่างน้อยที่สุด เราก็รอดพ้นจากการขาดแคลนของกระดาษชำระและมีการจัดหาวางสินค้าเพิ่มอีก แต่ยังมีการท้าทายบางอย่างที่ทำให้เราต้องดิ้นรนต่อไป ข้อพระธรรมที่เราได้อ่านในพระธรรมสดุดีบทที่42ข้อที่ 1-4 นั้นก็ได้พูดถึงความลึกซึ้งของการดิ้นรนที่เราหลายคนได้รู้สึกได้ ผมอยากจะอ่านต่อไปหลายข้อนะครับ ก็คือจะต่อจากเมื่อกี้ก็คือ ในบทที่พระสดุดีบทที่42เราอ่านไปแล้ว 1-4 ตอนนี้จะต่อไปอีก 5-11 นะครับ จิตวิญญาณของข้าพเจ้าเอ๋ย เหตุใดเจ้าจึงท้อแท้ เหตุใดจึงกระสับกระส่ายอยู่ภายในข้าพเจ้า จงหวังในพระเจ้าเพราะข้าพเจ้าจะยังคงสรรเสริญพระองค์ พระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้าและพระเจ้าของข้าพเจ้า จิตวิญญาณของข้าพระองค์ท้อแท้อยู่ภายในข้าพระองค์ ฉะนั้น ข้าพระองค์จะระลึกถึงพระองค์จากดินแดนแห่งแม่น้ำจอร์แดน จากยอดภูเขาเฮอร์โมน จากภูเขาชิอมิชา ที่ลึกกู เรียกที่ลึก ด้วยเสียงน้ำตกกึกก้องของพระองค์กระแสคลื่นและน้ำหลากของพระองค์ท่วมท้นข้าพระองค์ ยามกลางวันองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชาความรักมั่นคงของพระองค์ ยามกลางคืนบทเพลงของพระองค์อยู่กับข้าพเจ้า เป็นคำอธิษฐานต่อพระเจ้าแห่งชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทูลพระเจ้าพระศิลาของข้าพเจ้าว่า เหตุใดทรงลืมข้าพระองค์แล้ว เหตุใดข้าพระองค์ต้องระทมทุกข์ ต้องทนการข่มเหงรังแกของศัตรู ข้าพระองค์ร้าวรานเข้าไปในถึงกระดูก ยามเมื่อถูกศัตรูเหยียดหยาม ตลอดวันเขาเยาะเย้ยว่า พระเจ้าของเจ้าอยู่ที่ไหน จิตวิญญาณของข้าพเจ้าเอ๋ย เหตุใดเจ้าจึงท้อแท้ เหตุใดจึงกระสับกระส่ายอยู่ภายในข้าพเจ้า จงหวังในพระเจ้า เพราะข้าพเจ้าจะยังคงสรรเสริญพระองค์ พระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้า และพระเจ้าของข้าพเจ้า ผู้ประพันธ์บทเพลงสดุดีนั้นได้ทูลต่อพระเจ้า ในการดิ้นรนของวันนั้น แม้กระทั่งถูกคนอื่นล้อเลียนถามว่าพระเจ้าของคุณอยู่ที่ไหน แต่แล้วก็มีความมั่นใจว่าพระเจ้าคู่ควรได้รับการวางใจในพระองค์ ดังนั้นเราไม่เพียงแต่มาเฝ้าหาพระองค์ในการต่อสู้ดิ้นรนเท่านั้นเอง แต่เรายังสามารถที่จะเฉลิมฉลองที่เราสามารถฝากความหวังไว้กับพระองค์ และได้รับชัยชนะ จงจำไว้ว่าเหตุใด พระเยซูจึงเสด็จลงมาจากความสง่าราศีในสวรรค์ ลงมาประสูติเป็นมนุษย์ เพื่อให้พระองค์สามารถผ่านการดิ้นรนของมนุษยชาติของเราและตกอยู่ภายใต้การล่อลวงของโลกนี้แต่พระองค์ทรงไม่ประพฤติบาปผิด และพระองค์ได้เป็นลูกแกะถวายบูชาที่สมบูรณ์ และทรงรับความผิดบาปแทนเราและทนทุกข์ทรมานสละพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อชดใช้ความผิดบาปของเรา โดยที่เราจะได้รับการอภัยบาปและความหวังนิรันดร์ในพระองค์ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จะได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะพระเจ้าไม่ได้ทรงส่งพระบุตรของพระองค์มาในโลกเพื่อพิพากษาลงโทษโลก แต่เพื่อช่วยโลกให้รอดโดยทางพระบุตรนั้น ดังนั้น พระคริสต์เป็นพระเจ้าส่วนตัวและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา เราสามารถดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ แม้กระทั่งความตาย เราสามารถได้รับชีวิตนิรันดร์เป็นประกัน แต่การที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ในฐานะคริสเตียน ก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนเช่นกัน เรายังคงอยู่ภายใต้การล่อลวงในชีวิตของเราไม่ว่าจะเกิดจากการตัดสินใจที่ไม่ดีของเราเอง หรืออิทธิพลที่ไม่ดีของคนอื่น หรือกลอุบายร้ายของมารที่กระทำต่อเรา เรากำลังต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความชอบธรรมในชีวิตของเราทุกวัน เราพยายามเดินอยู่บนทางตรงและแคบขณะที่ลมและพายุหมุนรอบตัวเรา บางครั้ง เราอาจอยากหนีไปซ่อนตัวไว้ แต่พระเจ้าทรงประทานความเข้มแข็งให้เรากล้าที่จะต่อสู้กับศัตรูและมีชัยชนะในที่สุด เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม ความเข้มแข็งภายในของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับกำลังของเราเอง แต่ขึ้นอยู่กับพละกำลังอำนาจของพระเจ้า พระองค์ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราสามารถผ่านการตระเตรียมตัวและการต่อสู้ดิ้นรนที่จะกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต เราต้องเตรียมพร้อมตามที่อัครสาวกเปาโลได้กล่าวไว้ในพระธรรมโรม บทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึงที่ 9 ได้บันทึกไว้ว่า เหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย เมื่อพิจารณาถึงพระเมตตาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงขอให้ท่านทั้งหลายถวายตัวเป็น แด่พระเจ้าเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตบริสุทธิ์ และที่พระเจ้าพอพระทัย นี่เป็นการนมัสการที่แท้จริง อย่าดำเนินชีวิตตามอย่างคนในโลกนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจของท่านใหม่ แล้วท่านจึงจะสามารถพิสูจน์และยืนยันได้ว่า สิ่งใดคือพระประสงค์ของพระเจ้า คือพระประสงค์อันดีอันเป็นที่พึงพระทัยและสมบูรณ์พร้อมของพระองค์ เพราะโดยพระคุณซึ่งได้ประทานแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกล่าวแก่พวกท่านทุกคนว่า อย่าคิดประเมินตนเองสูงกว่าที่ควร แต่จงคิดประเมินตนอย่างมีสติตามระดับความเชื่อที่พระเจ้าได้ประทานแก่ท่าน เราแต่ละคนมีกายเดียว ซึ่งประกอบด้วยอวัยวะหลายอย่าง และอวัยวะเหล่านั้นล้วนมีหน้าที่ไม่เหมือนกันฉันใด ในพระคริสต์พวกเราซึ่งมีกันหลายคน ก็ประกอบเข้าเป็นกายเดียว และแต่ละอวัยวะก็เป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะทั้งหมดฉันนั้น เรามีของประทานแตกต่างกันตามพระคุณที่ได้รับประทานแก่เรา ถ้าผู้ใดมีของประทานด้านการเผย พระวจนะ ก็ให้ผู้นั้นใช้ของประทานนี้ตามขนาดความเชื่อที่เขามี ถ้ามีในด้านการปรนนิบัติรับใช้ ก็ให้เขาปรนนิบัติรับใช้ ถ้ามีด้านการสั่งสอน ก็ให้เขาสั่งสอน ถ้ามีด้านการให้กำลังใจ ก็ให้เขาให้กำลังใจ ถ้ามีด้านการช่วยเหลือในสิ่งที่ผู้อื่นขัดสน ก็ให้เขาให้ด้วยใจกว้างขวาง ถ้ามีด้านการเป็นผู้นำ ก็ให้เขาปกครองด้วยความเอาใจใส่ ถ้ามีการแสดงความเมตตา ก็ให้เขาทำด้วยใจยินดี จงรักด้วยใจจริง จงเกลียดชังสิ่งที่ชั่ว จงยึดมั่นในสิ่งที่ดี เราต้องรู้จักพันธกิจของพระเจ้า เราต้องรู้จักศัตรูของเรา เราต้องรู้ว่าเราเป็นใคร และใครอยู่ข้างเดียวกับเรา ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 28 ถึง 39 ได้กล่าวดังต่อไปนี้ เรารู้ว่า ในทุกๆสิ่ง พระเจ้าทรงทำให้เกิดผลดีแก่บรรดาผู้ที่รักพระองค์ คือผู้ที่ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ เพราะบรรดาผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ล่วงหน้าแล้ว พระองค์ก็ทรงกำหนดไว้ก่อนแล้วให้เป็นเหมือนพระบุตรของพระองค์ เพื่อพระบุตรจะได้เป็นบุตรหัวปีท่ามกลางพี่น้องมากมาย และบรรดาผู้ที่ทรงกำหนดไว้ก่อนนั้น พระองค์ก็ทรงเรียกด้วยบรรดาผู้ที่พระองค์ทรงเรียก พระองค์ก็จะทรงนับว่าเป็นผู้ชอบธรรมด้วย บรรดาผู้ที่ทรงนับว่าเป็นผู้ชอบธรรม พระองค์ก็ทรงให้รับพระเกียรติสิริด้วย เช่นนี้แล้ว เราจะว่าอย่างไร ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราใครเล่าจะต่อสู้เราได้ พระองค์ผู้ไม่ได้ทรงหวงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์แต่ได้ประทานพระบุตรนั้นแก่เราทุกคน พระองค์จะไม่ยิ่งทรงเมตตาประทานสิ่งสารพัดแก่เราพร้อมกับพระบุตรหรือ ใครจะฟ้องร้องบรรดาผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ ก็พระเจ้าเองทรงนับว่าเราเป็นผู้ชอบธรรม ใครจะกล่าวโทษได้อีก พระเยซูคริสต์ผู้สิ้นพระชนและยิ่งกว่านั้น พระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นจากความตายแล้ว บัดนี้พระองค์ประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า และทรงกำลังอธิษฐานวิงวอนแทนเราด้วย ใครเล่าจะพรากเราจากความรักของพระคริสต์ได้ ความทุกข์ร้อน ความยากลำบาก การข่มเหง การกันดารอาหาร การเปลือยกาย ภยันตราย หรือคมดาบอย่างนั้นหรือ ตามที่มีเขียนไว้ว่า เพราะเห็นแก่พระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายเผชิญความตายวันยังค่ำ ข้าพระองค์ทั้งหลายถูกนับว่าเป็นแกะที่จะไปฆ่า เปล่าเลย ในสถานการณ์ทั้งปวงนี้ เราเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตโดยทางพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย เพราะข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่า ไม่ว่าความตายหรือชีวิต ไม่ว่าทูตสวรรค์หรือวิญญาณชั่ว ไม่ว่าปัจจุบันหรืออนาคต หรือฤทธิอำนาจใดๆไม่ว่าเบื้องสูงหรือเบื้องลึก หรือสิ่งอื่นใดในสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง ล้วนไม่สามารถพรากเราไปจากความรักของพระเจ้า ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ เราพร้อมสำหรับการเข้าไปร่วมต่อสู้กับศัตรูหรือยัง การที่เราต่อสู้กับศัตรูไม่เหมือนกับสมัยที่เดวิดต่อสู้กับ โกลิอาท นะครับ สมัยนี้เราพระเจ้าให้เราประทาน ได้ประทานใส่ยุทธภัณฑ์สมบูรณ์แบบ เหมือนกับการวัดตัวสั่งทำเพื่อปกป้องเราและช่วยป้องกันเราในการสู้รบ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อที่ 10 ถึง 18 เราจะเห็นชุดยุทธภัณฑ์ของพระเจ้าที่เราต้องสวมใส่ ได้บันทึกข้อความดังนี้ว่า สุดท้ายนี้ จงเข้มแข็งในองค์พระผู้เป็นเจ้า และฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ จงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพื่อท่านจะยืนหยัดต่อสู้แผนการทั้งหลายของมารได้ เพราะเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือด แต่ต่อสู้กับเหล่าเทพผู้ครอง เทพผู้ทรงอำนาจ เทพผู้ทรงเดชานุภาพของโลกอันมืดมนนี้ และต่อสู้กับเหล่าวิญญาณชั่วในย่านฟ้าอากาศ ฉะนั้น จงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพื่อท่านจะยืนหยัดรับมือได้เมื่อถึงวันอันชั่วร้าย และหลังจากท่านได้ผ่านทุกอย่างแล้วท่านก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ด้วยเหตุนี้ จงยืนหยัดมั่นคงโดยคาดเอวด้วยเข็มขัดแห่งความจริง สวมเสื้อเกราะแห่งความชอบธรรม สวมรองเท้าที่ทำให้พร้อม ประกาศข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข นอกจากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ จงยึดโล่แห่งความเชื่อซึ่งพวกท่านใช้ดับลูกศรเพลิงทั้งปวงของมารร้ายได้ จงสวมหมวกเกราะแห่งความรอดและถือดาบแห่งพระวิญญาณคือพระวจนะของพระเจ้าและจงอธิษฐานในพระวิญญาณทุกโอกาสด้วยการอธิษฐานและการวิงวอนทูลขอทุกรูปแบบ โดยคำนึงถึงสิ่งนี้จงเฝ้าระวังด้วยความมานะอดทนและด้วยการวิงวอนเพื่อประชากรทั้งปวงของพระเจ้าเสมอ อันนี้คือเป็นสาระที่เราจะแบ่งปันซึ่งจะมีอีกชุดนิดหนึ่งนะครับ ขณะที่ ท่านอธิษฐานอยู่ จงรับรู้ว่ามีคนอื่นๆกำลังอธิษฐานเพื่อท่าน เราต้องมารวมกันเป็นคริสตจักร พระกายของพระคริสต์ เช่นเดียวกันกับร่างกายที่มีอวัยวะหลายอย่าง ต่างทำงานร่วมกันเพื่อวัตถุประสงค์ที่เดียวกัน ดังนั้นเราต้องทำงานของคริสตจักรต่อไปเราต้องดูแลการเชื่อฟังสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสว่าสำคัญ ในพระธรรมฮีบรูบทที่10ข้อที่23ถึง25กล่าวว่า ให้เรายึดมั่นอย่างไม่คลอนแคลนในความหวังใจซึ่งเราประกาศรับใช้รับไว้เพราะพระองค์ผู้ทรงสัญญานั้นทรงสัตย์ซื่อ และให้เราพิจารณาดูว่า เราจะปลุกใจซึ่งกันและกัน ให้มุ่งสู่ความรักและการกระทำที่ดีได้อย่างไร อย่าให้เราขาดการประชุมเหมือนบางคนที่ทำอยู่เป็นประจำแต่ให้เราให้กำลังใจกันมากยิ่งขึ้นและทำเช่นนั้นให้มากยิ่งขึ้นอีกเมื่อเห็นว่าวันนั้นใกล้เข้ามาทุกที เราต้องพร้อมที่จะสู้รบกับความชั่วร้ายที่สุกงอมในโลกนี้ และแสดงให้เห็นถึง ตัวตนของคนที่เจ็บป่วยเพื่ออำนาจและทรัพย์สิน เราต้องระวังผู้เผยวจนะไอ้เท็จ ซึ่งมาหาท่านในชุดเสื้อผ้าคลุมเหมือนแกะ แต่ภายในพวกเขาเป็นหมาป่า เราจะรู้จักพวกเขาด้วยผลงานของพวกเขา เราต้องรู้ทันและตัดสินอย่างถูกต้องคนที่ก่อความเสียหายแก่คนจนและผู้ไม่มีอำนาจ หมายถึงการตราความยุติธรรมของพระเจ้าเพื่อปกป้องผู้อื่น ในฐานะทูตของพระคริสต์ เราต้องทำสิ่งต่างๆไม่ใช่เพราะเราเกลียดชังคนแต่เพราะความรักของพระเจ้าที่มีต่อทุกๆคน พระบิดาไม่ต้องการให้ใครพินาศ แต่เข้ามาหาพระองค์โดยพระบุตร องค์เดียวของพระองค์พระเยซูเจ้า จงให้จำไว้ว่าการต่อสู้ของเรากับความชั่วร้ายของมารซาตานและสำหรับวิญญาณของผู้ชายผู้หญิงและเด็กๆในทุกหนทุกแห่ง อันนี้คือ สาระที่เราได้แบ่งปันกันในเช้าวันนี้ ก่อนจากไปจะถวายเพลงอันนึง เพลงหนึ่งซึ่ง ง่ายๆนะครับชื่อเพลงว่า พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉันรู้แน่พระคัมภีร์มีสอนไว้แท้ แม้ตัวฉันอ่อนโยนแรงกายแต่พระคริสต์ทรงฤทธิ์เข้มแข็ง พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอน จึงรู้ดังนั้นแน่นอน พระเยซูดันดูรักฉัน สิ้นพระชนเพื่อเปิดสวรรค์โดยยมตายบนไม้กางเขนช่วยเด็กทางไรพ้นบาปเวร พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอน จึงรู้ดังนั้นแน่นอน พระเยซูรักฉันนักหนาเป็นดังนั้นทุกวันเวลาฉันป่วยลงพระองค์แลเห็นเสด็จมารักษาเช้าเย็น พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สอนไว้ จึงรู้ดังนั้นแน่นอน พระเยซูรักฉันอยู่ไกลมีทิ้งขว้างในทางใดๆฉันจะรักจนถึงวันนั้นพระองค์มาพาไปสวรรค์พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอน จึงรู้ดังนั้นแน่นอน ประเทศสหรัฐอเมริกาถูกสร้างขึ้น โดยคำนึงถึงพระเจ้าด้วยจิตใจและเสรีภาพที่มีอยู่ในสิ่งที่สร้างขึ้นของพระเจ้า ในด้านชีวิต มีเสรีภาพและการแสวงหาความสุข ได้ผ่านการทดลองท่ามกลางประเทศต่างๆได้กลายเป็นแสงสว่างของโลก เนื่องจากรัฐธรรมนูญให้สิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนา เสรีภาพในการพูดการตีพิมพ์การชุมนุมและสิทธิในการยื่นคำร้องเรียน เสรีภาพเหล่านี้กำลังตกอยู่ในอันตราย เพราะว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้านั้น จะช่วยปกป้องรักษาเสรีภาพไว้ หรือว่าจะเราต้องเจอการลงโทษของระบบสังคมนิยมและ คอมมิวนิสต์ที่ได้ฆ่าชีวิตผู้คนนับล้านทั่วโลก ตอนนี้ คนที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนก็สายไปแล้วซึ่งปิดไปแล้วแต่ถ้าท่านสามารถที่จะลงคะแนนเสียงได้ เพื่อรักษาเสรีภาพที่เรามีในประเทศนี้ในวันนี้ ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นแสงสว่างสำหรับอเมริกาเท่านั้นแต่เป็นแสงสว่างเสรีภาพแก่โลกด้วยนะครับ ขอให้เราร่วมกันใจอธิษฐานนะครับ พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงอยู่กับเรา และให้เราทราบว่าเราควรจะมีการส่วนร่วมในเรื่องใดบ้าง โดยเฉพาะ ภารกิจของพระองค์นั้น ข้าพระองค์ทั้งหลายจะต้องรับไปทำ อย่าง เข้มแข็งนะครับเพราะว่า ถ้าหากว่าข่าวประเสริฐของพระองค์ยังไม่ได้ประกาศให้ทั่วทุกมุมโลกนั้น พระองค์ก็จะยังไม่เสด็จมา เราหวังว่าพระองค์จะเสด็จมาโดยเร็ววันเพราะฉะนั้น หน้าที่ของเราต้องกระทำให้สำเร็จด้วยเร็วดีโดยเฉพาะข้าพระองค์หลายนั้นเป็นทูตของพระองค์ทูตของพระคริสต์นั้นเราก็กระทำเช่นนั้น ในวันนี้ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับ การบทเรียนต่างๆที่ได้ผ่านมาแล้วนั้นที่ กล่าวถึงการมีการส่วนร่วม การส่วนร่วมที่จะต่อต้านกับมารซาตานนั้นเราไม่ได้ต่อสู้กับพวก มนุษย์ที่มีเนื้อหนังและมีเลือดแต่เราต่อต้านกับสู้รบกับพวกวิญญาณชั่ว เพราะพระองค์ก็ทรงประทานให้มียุทธภัณฑ์ครบชุดของพระองค์ให้แก่พระองค์ทั้งหลายใช้ปกป้องต่อสู้กับมารทั้งหลายขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ยึดมั่นในสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นฐานกล้าของพระองค์ที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับขอบคุณพระเจ้าที่ทรงประทานสิ่งต่างๆให้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องทั้งหลายเรามีความยินดีที่ท่านเข้ามาร่วมนมัสการพระเจ้าในวันนี้ ได้มีโอกาสที่จะฟังพระวจนะ ได้มีการถวายเพลงด้วยกันและมีความเข้าใจมากขึ้นในกรณีเข้าร่วมในพันธกิจของพระเจ้า เราก็ยังต้อง มีการ นมัสการพระเจ้าด้วย วิธีนี้ เราเรียนเชิญให้พี่น้องก็เข้ามาร่วมในโอกาสหน้า เชิญติดต่อแบ่งปันสาระต่างๆด้วยความยินดีนะครับ และโปรดจำไว้ว่าพระเจ้าทรงรักท่าน เราก็รักท่านเช่นกัน นะขอให้พระเจ้าทรงประทานพรแก่ท่านยิ่งแก่ท่านทั้งหลายทุกๆคนนะครับ เราจะขอพรจากพระเจ้าพระบิดาเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าแห่งสันติสุข ทรงชำระท่านให้บริสุทธิ์หมดจด ขอให้ทั้งวิญญาณจิตใจและร่างกายของท่านไร้ที่ติเมื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราจะเสด็จมา พระเจ้าผู้ทรงเรียกท่านนั้นทรงสัตย์ซื่อและพระองค์ทรงกระทำตามที่ได้ทรงตรัสไว้ ขอความรักความ เอื้ออารี ของพระองค์นั้น เพื่อให้แก่พี่น้องทุกท่านตลอดไป อาเมน พี่น้องครับขอให้เราเจอกันในสัปดาห์ต่อไปนะครับขอให้ระมัดระวังด้วย ครับขอบพระคุณมากครับ